พี่สิเอาบัตรเช่นนี้เด้อบัตรเด้อ
จักแบบใด
เออสับสนเลยงานนี่เนาะ
บ่บัตร นี่
ฮะ
จูเอาหางมันพายบัตรขันหางมันพายมันก็เป็นดูเลยเอา
อืม
อันนี้ได้ปะ
เออดึงข้าวดึงอันนั้นก่อน
อ่า
อ่า
จูเอาลงเช่นนะเอาเช่นกลางจง
นี่นี่ตัวใหญ่
บ่ลุมอ้ายลงมามืออ้ายค่ะ
นี่
โดย
เออ
จุ่มคมลงอันน่ะ
ฮะ
มา
นี่เด้อนี่อย่าหัวเด้อ
เออเออเอาเอา
นี่นี่นี่เด้อ
จึก
นี่
จังดีได้ป่ะ
จึก
อืม
นี่พี่น้องเอ้ย
โอเค
เอาแสนบาทใช่ป่ะแม่
โดย
เออ
อิงตามทางสิเว้าอ่ะ
อืม
อืม
อิงตามทางสิเว้า
ชนชน
เออ
นี่บ่
เออเออหยัด
แต่ว่าตามบ้านนี่นี่แม่นประมาณสิบเท่านี่บ่จักบ่
เอาคนบ้านเองอะสิบล้าน
โอ
สิบล้าน
แต่ว่า
้
เอาเอาลองลองเว่าจริงจังเบิ่งกะคักดูแบบว่าเอาตามฮีตบ้านเฮาที่นะ
เอาเอาความเป็นจริงมึงดู
เดี๋ยวแม่กับบ้านนอกอย่างนั้น
อ่ะบ้านน้องได้อิงตามทางเว้าอิงตามทาง
เออ
แต่ว่าที่บ้านนี่แม่นสิบล้าน
เว้า แม่นเอาคนบ้านเองนะสิบล้าน
มีมีคำมีหยังเนี่ย
คำอิงตามทางสิเว้าคำ
นี่
โอ
นี่ครับ
้ แต่ว่าเงินนี่
สิบล้าน
เด็ดขาดเลย
ไปเมื่อแล้วเนาะทางนี้ก็กำลังเตรียมเพื่อใหญ่เฮาเนาะมาจากดีบาดนี้เนาะทัดหมู่อยู่บ่บ้างแน่รถก็ได้เอาเอาสบายดีก่อนทูซ่าก่อน
สบายดีเด้อ
อ่าทูซ่าก่อนเนาะ
บ่บ่ทันหมู่ได้เอ่ยตัวละ
ไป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 เดินทางปลอดภัยแต่ละคู่แต่ละคนไปเนาะอ่าสบายดีโอ้ย
ไปไป
บายไปอ่ายังคันนั้นบัดนี้กับคันนี้อ่ามาน้องน้อยพี่น้องเนาะอ่ามีเอ้ยบุญแน่มื้อนี้เบาแอนแน่เบาต้าเบาเวียดเขาเอื้อยเพิ่นนี้เนาะอ่าแล้วก็น้องวันชัยอ่าไปไปไปเดินทางปลอดภัยค่อยไปค่อยมาอย่าช่วยไปแซงเอาเนาะสบายดีอ่าบอลตั้งกล้องได้เพิ่นนะอ่าไปโอเคโอเคไปหาลงคลิปพู้นแหล้ว
ฮะ
<laughs> คักกะลีบาดบอลตั้งกล้องเพิ่นเช็คก่อนพี่น้องเนาะเมื่อรถพ่อโจรเมื่อยลืมลืมเปิดบ่รู้ว่าจังไดมันเขียวอยู่น่ะมันมันบ่ดังพี่น้องเอ้ยโอ้ยว่าอ่ะหวังว่ามื้อนี้คือสิบ่พลาดเนาะเอาก่อนอื่นทางบ่ต้าเองก็อ่าขอกราบทักทายสบายดีกับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี กันเบิดสุขุสุคนเด้อพี่น้องเด้อเนาะบ่ว่าอยู่ทางฝั่งลาวฝั่งไทยหรือว่าทางต่างประเทศนํพี่น้องเอ้ยกายินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของบ่าวต้าบ้านเฮาคือเก่าเนาะพี่น้อง มื้อนี้ก็ขึ้นมาอ่าทางนี้เนาะก็เลยเอาแวะอ่าหาน้องน้อยเพิ่นอีกก้อนว่าซั่นก็มื้อนี้กับอ่ามีผู้ใหญ่ทางเบาแสนเนาะซื้อเตียงอ่าขึ้นมาให้กับทางครอบครัวน้องอึ้งว่าซั่นน้องน้อยก็อ่ามีข่าวดีคือกันได้พี่น้องเนาะอ่าจากบ่าวตาเบิ่งในคลิปเขาอ่าอ้ายเพิ่นเนาะอ่าเรื่องของน้ำนี่แหละพี่น้องเอ้ยเอาดีมุกดีใจนำซั่นเนาะอ่าสิได้อ่าบ่แล่นเข้าป่าแล้วได้บาดนี้ว่าซั่นแต่เก่ามีแต่เข้าธรรมชาติโลดเนาะพี่น้องไปจ้ะเนาะอ่าเพิ่นพากันโอ้กันล้มกันชังอยู่เทิงเฮือนพุ่นได้ยินแต่เสียงหัวอ่าตำศาสตร์เป็นแล้วบ่เนาะเมื่อวานนี่ก็หยอกเพิ่นอยู่โอ้ยตำศาสตร์สมมาปูสมมายาเป็นอยู่บ่เนาะว่าซั่น
เนาะค่าดองใส่ก็แม่แสนบาทเอ่อจะว่ามันน่ะแต่ก็ค้ำใส่ก็
ทำแบบนั้นลูกเอ้ย
ค้ำบาทนึงก็แค่นี้เนาะแต่ดองนั้นยับลงอีกเด้อ
สาวเพิ่น เออ
ลูกสาวเพิ่นให้ฟรีเลย
ผู้ใดคือมาบอกเขาดอกแพงแท้
นี่ทำไมแล้วนี่
เอาอยู่ชื่อไปได้ได
แม่นะเอาแพงลูกนะให้ฟรี
เนาะ
เออ
อื
เออแค่นี้อยู่ได้เนี่ยนี่เนาะ
ม อืมอืมอืม
เพราะแม่ได้เด้ขนมเราได้เด้เฮาบ่ได้เด้
อ้าวเราอย่าจับก็ได้จ้ะ อืม
เออว่าอยู่ได้
อ้าวน้องหน่อยเนาะนี่นี่ไม่นี่มันจังได้ยินเป็นแล้วบ่บัดนี้
เอาหรือว่า บ่เป็น
ฮะ
บ่เป็นก็คุ้มให้ตามให้เบิ่งนะข่อย
เงินบ่เป็น แม่ตามไปได้แม่
เก็บมาเก็บมาเม็ดเส้นเดียวเออเก็บอันเดียวตะกอนนั่นน่ะเออคือชอดช่องไหมมันสิขี้เอาแล้วของมันมีอันขี้
นี่บ่
ตีมือพร้อมเด้อ
คือชอดเอา
เออ
นี่นี่เด็ก
ตีมือพร้อม
คือ
เก็บ
นะญาติ
ฮะ
นี่นี่
เจ้านี่บ่
เออตัวนี้ราคาช่องนี่
เออ
เออ
คลิกไปคลิก
บ่มัน
มันมันเจ็บไปนะนี่เนาะ
ไปแบบ โดย
บัดอันตัวที่ว่าเพิ่นเอาไม้เงี้ยแบบเป็นมันเป็นขอดเป็นหูไปด้วยแบบนี้นะ
เป็นหูนะฮะเหยียบ
ก็แล้วเฮาอันของง่ายเนาะแต่เนาะ
ฮะเหยียบแล้วก็เป็นหูอ๋อ
เออ
ง่ายแล้วลูกตัวนะอันนี้มันบ่ง่ายหาแม่ก็ลืมหมดเล่าแล้วเป็นลายแขลายเคิร์ดแล้ว
คือ คือว่าง่ายๆเฮาเอาน้ำอันพื้นนี่เฮาเฮางัดอ่าไปงัดมาเนาะ
เฮ็ดไปได้บ่แม่ลืมเลย
เออบ่
ไอ้พวกหมูแดงพบเนาะพบหมูเนาะ
เจ้าว่าอีปุดเฮ็ด
ถือถืออยู่บ่ถืออยู่บ่
บ่เวียดบ่เวียด
บ่ถึก
ฮะ
มึงเด้อขอขออนุญาตเด้อเพราะอันนี้ผ่านเองบ่แม่นี่
โดย
พอได้พันลูกเอ้ยอ่า
อ๋อ สุดยอดเลย
โทรศัพท์เราตกเลยโทรศัพท์เลย
อันนี้ได้เออคักได้อ่าแต่ข้าวตะกี้โอ้ยเพิ่นผัดนั่น
อ่า เด้ในใส่หูตัวนี้
ครับ
สูงว่าบ่
บ่เพิ่นเทืองบ่เพิ่นเฮ็ดเพิ่นเอิ้นเทืองบ่แม่
อันเพิ่นอันเฮ็ดสายหน้าเพกหั้นนะ
จักแล้วแม่ไปเอิ้น
เออ
จัก
โอ้เครื่องก็ได้
ชนชนเส้นชนอืมอืมอืมดึง
เลย <laughs>
เอ
ลงดึงลงแบบนี้
อ
ดึงลงต่ำ
ค่าดองแสนบาทมันต้องให้ผ่านแหน่น้องน้อยเอ้ย
แซนแซนกับแซนนี่ชื่อเรา
ว่าว่าชื่อบ่แม่
แซนสาหัส
ๆบ่แล้วไปฉันชื่อแล้วลูก
เอ่อต้องให้ได้ครบแสนหนึ่งผู้
อ๋อเดี๋ยวเนาะ
โดย
เอาผู้ใดสิมาเป็นเคยก็เตรียมเงินแสนไว้โลดกับคำบาทหนึ่ง
นี่บ่
งัวสองโต
บ่จูเอาอ่ะนะ
โอ้
อืม
ห้องมึงเก็บบ่เอาพี่เอาบัตรเช่นนี้เด้อบัตรเด้อ
จัก แบบใด
เออครับส่วนเลยงานนี่เนาะ
บ่บัตร นี่
ฮะ
จูเอาหางมันไพ่แบบขันหางมันไพ่มันก็เป็นดูเลยเอา
อืม
อันนี้ได้ปะ
เออดึงข้าวดึงอันนั้นก่อน
อ่า
อ่า
จูเอาลงเชนนะเอาเชนกลางจง
นี่นี่ตัวใหญ่
บอลุมอ้ายลงมามืออ้ายค่ะ
นี่
เออ
โดย
เออ
เออ
จุคมลงอัน
ฮะ
มา
นี่เด้อนี่อย่าหัวเด้อ
เออเออเอาเอา
นี่นี่นี่เด้อนี่
จึ๊ก
นี่
จริงจังนี่ได้ป่ะ
จึ๊ก
อืม
นี่พี่น้องเอ้ยเออเอา
โอเค
บ้านตามอีกต้นนาแล้วตัวนี้นี่
อ่า
เบิ่งเบิ่งน้องน้อยนี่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 
เข้าใจแล้วเปล่านี่
ฮะ
ตามต้นนาเอามาอีกบ้านเอาตัวนี้เกี่ยวนี่
อ่า
เออได้ได้ได้
ต้นนากระจงชน
ให้เอาได้บ่ตาเอ่อถึงบอกยากบอกช้าสิ
นี่บ่ นี่บ่
แต่ข้าวพอสอนหนังสือที่ให้พวกแต่พวกแต่
<laughs>
นี่นี่
เออสอนนั่นเป็น
ใช่ ใช่เนี่ยแต่บ่ตีมือผมเนาะบ่ตาเนาะ
เอ้ย
นี่นี่แหละลูก
เออนี่บ่
เออ
นี่บ่
เออ ยกไปเออ
อืม
เออ
อืมยกไปแบบเออ
โอ้อันนี้
<laughs>
เนี่ยแต่เก่านี่บ่ได้เฮียนเนาะแม่เนาะเรียนเป็นเออ
บ่แล้ ว
เป็นอะไรได้
อ้าว
นั่นแหละ
โอ้
ยับนี่จุๆ
นี่บ่
เออเออไปคือเก่าไปคือเก่า
โอเค โอเค
ตัวนี้
อืมเส้นกลางหันได้ลูกเออบ่เส้นกลาง
โอเค
มาอามาพี่ไม่เส้น
ฮะ
ใบห่างกันมันก็สิเป็นบ่จงคืนมวนปีกไก่อ่ะนะ นี่มันก็ออกไปเด้แล้วลูก
เอ อนี่นี่นี่ให้เจ้าให้
เออ
เอาเออเออเอาเส้นตัวนี้เออ
เจ้าเออสังเกตเบิ่งว่าให้มันคัดกันนะเบิ่งนี่
เออ
เออ
เอาเส้นตัวนี้แหละลงตัวนี้หามาหานาเอาตัวนี้ลูก
อ่าอ่า
ตัวนี้ได้บัด
ตัวนี้ตัวนี้ดึงลงได้บ่ตัวนี้
ดึงลงเลยเราขำบ่นั่นน่ะดึงลงมา
เออตัวตัวนี้บริษัทตัวนี้
บ่แล้วดึงลงตัวนี้ใบขาวทางกลางอะไรตัวนั้นเออดึงขาบานเออดึงลง
เออ โอ้
อืม
เรียกไปเนี่ย
เออ
โอ้ที่จื้อคำหาเห็ด นี่เด็กกระตือกระเด็
คือแต่ว่านี่มันบ่เนี่ย
โอ้ยเต็ม
แม่
จักมือนะ
มือชื้นมือหนึ่งเลย
เออเมื่อวานนี่ก็
เออ
บ้านนี้นี่
เออวานนี้แม่
วันนี้ได้อันจักแถววันนี่
ฮอตมือช่องกำด่วนมาแต่บ้าน
เออ
อ่า
น้องน้อยประตำหมูเป็นย้ำเนาะ
อืม
โอ้ หลังมือแล้วเนาะ
เอาละ
โอเค
อ้าว
ดึงเอาอ่ะนี่
ดึงเอา
นี่ไปตัวตัวลุมหัน
เอาตัวยุกคมไหมไปขึ้นถึงลงลุมลงลุม
ตัว บ่ตัวนี้ป้าไว้นี่เบิ่งนี่
บ่
บ่บ่เอา
แม่นแม่นบ่
ไปปะแล้วลูกเอ้ย
พวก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 
ควบกันบ่
เบิ่ง
เออเออ
เออ
มือสางขาดมือ
นี่เด้นี่นี่ นี่
เออ
อืม
มันตำตัวใหม่เอาตัวนี้มาเกี่ยวนี่เอา
แต่ว่าเออใช่ไหม
ส สรุปมันสิได้อยู่บ่น้องน้อยคือไปชื่อมันบ่
นี่บ่แม่นี่อันตัวนี้บ่
เออเออเออ
ตัวนี้
เกี่ยวหางนี่
เกี่ยวนี้
โอ้ตัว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 นี้ตั้งมันยากแน่เด้
นี่เด้นี่เอาตัวนี้ นี่เด้เลยลูก
ยากยากยาก
อันนั้นบอต้าก็ตั้มเป็นไม่เป็นเลย
อ้าวก็เห็ดแบบนี้กี่แม่
เออเอาเอาลองเบิ่ง
โอเค เอาตัวนี้เห็นมันได้แล้วบ่ได้ตัวนี้ยากได้น้องน้อยเอ้ย
บ่ เพราะเพราะว่าตัวนั้นมันมัน
มันไม่ยากนะ
เพิ่นตามปึ๊บแล้วเพิ่นก็ไพ่ทีละอันนั้นเนาะ
อืมตำปึกไทยข้างเดียว
อันนี้บัดอันนี้บัด
อันนี้มันควบสองเลย
วันนี้ไทยข้างนี้
นี่บ่
เออ
อันนี้มันไพ่วัดสองครั้ง ลงลงมาหนึ่งเป็นสองชิ้นเนาะตัวนี้เนาะ
แม่
โดย
อ่าแต่มันทีละชิ้น
อันนั้นมาเธอละชิ้น
โอ
อ่าค่อยๆค่อย
หักตัวนั้นได้ไว้ลูกตัวนั้น
้
ๆค่อยๆไปเลย
ไว้
ส่วนเมื่อได้บัดนี้พี่น้องจะพอมันจังความง่ายบ่ได้นี่อันนั้นเพิ่นเจาะเป็นหูอันนี้เพิ่นเฮ็ดเป็นแขวสิ
ได้ เป็นแคว อันนั้นละมือช่องแผ่นกันได้แบบนี้ค่ะลูกอิง
อืม
อืม
เออจะมา
ตามจะหาผู้ไว้ผู้นั้น
ผู้ผู้ใหญ่ไว้เนาะ
เลย
เออ ค่อยคักแต่เชือกผ้ามานี่ค่อย
เอาแต่ขอชื่อน้ำแล้วก็ประมูลเอา
เมื่อเห็ดขยังบ่ลูกผูกงัวบ่
บ่แบบว่ามันบ่ได้มันบ่ได้สู่มีอะไรคนไทยสิ
บ่อยากเอาเมื่อไว้ทำแลเนาะอ่า มรดกตกทอดเด้คันที่ว่าน่ะก็ได้
บ่ได้มีใด
บ่มีประทางบ้านลูก
บ่ค่อยเห็นผู้ใดเฮ็ด
ผมมีเลยผมมีผู้อันนี้
เดี๋ยวเขาจะขายให้ดอกเส้นหนึ่ง ห้าสิบพัน
อ่า
ให้ชื่อบ่ได้ติ
อ้ายว่า
อ้าวไม่ได้เลย
อ้ายว่าเฮ็ดจังซี่ว่าเบิ่งๆอ้ายสิเอาไปปลูกหั่นปลูกนี่แล้วเฮ็ดลืมเลย
เออ
เนาะ
มัดท้ายรถท้ายรถว่ากันไปเนาะ
ไม่ได้เลย
เออ
บ่มีหยังทำบ่ดีก็บ่มีอันไผ
โอเค เอาสิถ้าเบิ่งน้องน้อยไผได้อบัดนี้คันบ่ได้แล้วแม่นให้ยาได้อบัดนี้
แบบแบบแบบบ่ให้แม่บอกเนาะ
อ่า
มามา
เอาแม่เจ้าจะปากเด้อ เอ๊ะ เออกั้นใจเลยทางนี้เอ็ด เอ๊บ
ถือมาไหม
เอออันนี้
เอ
เอ
อ
อผ่านเอา
เอาขายงานผ่านแล้วนะ
ไอ้ทางนี้เอาบัดนี้เอ็ด เอา <laughs> ขับเบิ่งอีก
มาจงฉันบ่
จูสันนะ
บ่บ่ถือเอาหูถอกหันนะ เส้นกลางฮะเส้นตัวนี้ได้ลูกนี่
อันนี้
เส้นตัวนี้มันก็ชี้เอาเอาแล้วนี่นี่เส้นตัวนี้
เอออันอันแบบว่า
นี่ว่า
ไว้
ฮะ
อันนี้มันสิชี้ยักเทื่อฮะอันนี้กับมือใครเอาตัวนี้เกี่ยวคาราบัด
หือ อ่า
อ่า
ดึงเขา
ว่า แต่ว่าถ้าเบิ่งถึงเติบเลยนี่
ยังข้อยก็ยังบ่ได้เข้าใจเลยจักมันมันไปคัดกันแบบใดเดี๋ยวนี้นะ
มันยังงงอยู่
นี่ว่า
บ่มันสามเส้นไง มันมันสามเส้นบัดนี้
ชี้ช้ำเลย
ฮะ
อืม
อันนั้นว่ามันสามเส้นบัดนี้
เอออาเส้นนี้แหละ มันก็ออกหัวแล้วจะเส้น
อันบัด
ตัวนี้
อันตามอีกวันนี้แหละเอาตัวนี้คาดไว้แม่นบ่บัดนี้เอ
เออ แล้วตัวนี้เกี่ยวนี่อีกแล้วลูก
อ
อืม
เกี่ยวของเก่านั่นแหละ
อ่าอ่าอ่า เนาะ
<laughs>
พอจังงานได้ดอก
เพื่อสิได้
นั้นได้จนคัดมากันข้อแม่
คือบ่เอาตัวแบบตัวนั้นใช่
ตัวนั้นถือแม่บัดชัน
เอาชาตินั่งกับคางเจาะ
ท่านก็บ่เป็นหยังเฮาก็กางสั่นเอา
ได้เด้อแม่
เออเฮาเฮาขาเฮาเฮากับกลางบ่บ่
อ่า แต่แต่เฮากางเอาได้เนี่ย
บ่สุดเฮา
ทางแม่ก็กลางบ่เป็นนี่ได้แบบนี้
เอ
เออ
อ
ถ้าแม่
กางไว้นั่นบ่เป็น
แม่จะก้นเข็มไม่ได้หรอกเนี่ย
เออ
ใช่เนี่ยเขาแม่จะก้นเข็มกลาง
เดี๋ยว
อ่าอ่า
อ่าอ่าแม่นแล้ว
แม่ยังบ่ได้เคยเฮ็ดนะก็สิบ่เป็น
โอ้มีแต่ตามแบบที่สาเหตุที่อัน
เออ
เป็นแบบนั้นคือแย่บ่เป็น
บ่แม่นว่าแม่แย่บ่เป็นนะแม่บ่ได้กลางนะหมู่จักเทื่อนี่
อ่า
เออ
ถ้าแม่เฮ็ดเทื่อนึงก็สิเป็นนั่นน่ะ
อ่า
เออเออเออ
กลางอันนั้นมันบ่เป็น
ดู
กลางบ่ได้บ่เคยกลาง
แม่แม่นางนี่ แต่อันนี้แม่เนาะ
ห่วยคนเขา
ตัวนี้มันสิปวดมองกว่าตัวนี้เนาะแบบมัน
เออ
แม่นมันสามเซนเลย
บล็อกตอกแตก
อันนี้หามักขึ้นไว้หากระช่อนบัด หาสิช่อนตัวลุงบ่หรือ
เออ
อันนี้พี่น้องเนาะตัวมันแล้วแล้วกัน
หาสิช่อนตัวเทิง
แล้วบ่จ้ะ
ตัวมันแล้ว
อื มีแต่ตามไปที่เนาะ
เด้อ
เด้อ
เออ
ดึกเลย
อืมเอา
บ่ได้มีเหล้าบ่
เบิ่งแล้วไม่หุบมันหุบ
บ่มีเหล้าบ่เข้าบ่เนี่ย
บ่แลเลยเท่าแล้วน่ะ
เออป้า เออป้านี่เลย
ปะนี่เลย
เออ
ตามให้มันชุดแค่พื้นแม่นี่
อืม
อ่า น้องน้อยสางไปสางมาขาดพุด
ไอ้พี่นางเก็บเอวท่านข่อยอันเปื่อย
ตัวนี้บ่แม่
ปวดคอเนาะคือ
เล่นเนาะ
เจ็บหัวกันคอแม่ก็ยังคักได้
ปวดคอตัวนี้นะ
เออ
เส้นเขานั่งแค่กระปก
หรือว่านี่
เออ
อ่าเอา
บ่ได้อันน่ะเป็นพยาธิย้อนหยังเป็นพยาธิตำตาตำเพศอันปวดข้อเข่าข้อขาเจ็บหลังเจ็บเอว
อืม
ดึงเข้าดึงเข้าให้มันเหี่ยว
ได้บ่ไป ถืออยู่บ่
ได้
มันคืออุ่มหลุมกลางหมู่แท้
ร้อย
นี่ว่าคนบอกนะนะลูกโอ้
คนบ่เป็น
<laughs>
บ่เป็นก็เฮียนสอนเอาเด้อเฮ้ย
เออต้องแก้ไขไปเรื่อยๆได้
ชาวเดียวครับ
นี่
ชาวเดียวไหม
โดย
เออ
ดึงอันเดียวนี่แหละมันก็
ชาวเดียวก็ได้ร้อยล้านโห ได้แสนบาทอะนะ
เซนบาท
แสนบาทตะกี้ยังว่าเท่าห้าล้านวันนี้รถเบิ่งเบิ่งมันจะ
ได้หลายเลย
มันจะ
หาหกสิบพุ่นนะประมาณ
เบิ่งเด้อประมาณ
ได้ให้บ่าวนิ้ว
ประมาณหกสิบปลายพุ่นได้
ฮะ
อือดี
ฉัน
เอาระหว่างน้องพัดชัยกับเบาเบาเบานิ้ว ผู้ใดถือใจกว่ากัน
ว่าพรใส่แหล้วเนาะ
เออเด้ อ บ่แม่นมื้อนี้เห็นว่าพัดชัยมาแล้ว
อืม
เนาะบ่เนี่ยมาอย่าไปบอกที่ได้
มาเลย
อ่า
เสียใจแล้วนะ
ดึงออกดึงออกชุบผ้านั้นยังไปเก็บแบบนี้ดึงออกชุดเออ
ทำไมพี่สาวเราตีคุมตาขึ้นแล้วเนาะ
ว่าในตอนนั้นเคลียร์กันเองนะตอนนั้นเนาะ
โอ้ย
บ่เกี่ยวกันได้เนาะ
เออบ่เกี่ยวกันนะตอนนั้น
เออ เอาหยอกว่าสิว่าสิ
บ่หยอกเด้อฉันน่ะ
โอ้
เมื่อแบบ
พี่หนวดมาเลย เอ้าคือฮุบ กระเป๋าไปทางไหนวะนี่มีอะไรหนีแล้วบ่
ยัง กระเป๋าเสื้อผ้าไปใช้น่ะ
เอาไป
บาปกระเพาะดิ
แน่แล้วเฮ็ดเฮือนเฮ็ดชาติไปอยู่มีอะไรหนีไปเชฟปูนผู้ไป กระบาปเด้เนาะ
เออแค่นี้ได้
ตัวนี้ได้ไหมนี่นี่
หลายคนเลยได้ขึ้นไปพุ่นเนาะ
นี่เนาะ
เออเบิ่งดู
หรือหรือว่าเพิ่นลงมาเบิดแล้วบ่
เออเออเออ
เริ่มขึ้น
บ่บ่
เริ่มเริ่มขึ้นบ่
อาจจะเริ่มขึ้นขึ้นอีก
อืม
มึงเก็บไอ้มึงอันตัวนี้ได้ยังตัวนี้มันออกห่างเลยว่ะ
เพราะว่ามื้อนี้แบบ เบายาว น้อง อ่าน้องนิวกับ เบาเบาไล่น่าจะยามรถเนาะ
นี่
เก็บยามรถเก็บปี น้องน้อยบ่ได้เคยไปเล่นบุญบ่
นี่แหละ
บ่
บุญพุ่นนะ
สั่นได้ไหมแต่บ่เคย
สิถ้าพังแต่ข่าวดีน้องน้อยเพิ่นได้คะแนนเยอะฮัลโหลได้เนาะ
ฉันกับยา
อืม
อ่าอย่าลืมฮัลโหลได้มาเด้อมีข่าวดีแล้วว่าซั่น แน่ๆอยู่ดอกพี่น้อง
อยู่บ้านนี่นะหมู่พระเอาแสนบาทใช่บ่แม่
โดย
เออ
อิงตามทางสิเว้าอ้าย
อืม
อืม
อิงตามทางสิเว้า
ชนชน
เออ
เออเออหยัด
นี่บ่
แต่ว่าตามบ้านนี่นี่แม่นประมาณสิบเท่านี่บ่จักบ่
เอาคนบ้านเองอะสิบล้าน
โอ
สิบล้าน
แต่ว่า
้
เอาเอาลองลองเว่าจริงจังเบิ่งกะคักดูแบบว่าเอาตามฮีตบ้านเฮาที่นะ
เอาเอาความเป็นจริงมึงดู
เดี๋ยวแม่กับบ้านนอกอย่างนั้น
อาบ้านน้องได้อิงตามทางเว้าอิงตามทางเว้า
เออ
แต่ว่าที่บ้านนี่แม่นสิบล้าน
แม่นเอาคนบ้านเองนะสิบล้าน
มีมีคำมีหยังเดียว
คำอิงตามทางสิเว้าคำ
มี
โอ
มีทำ
้ แต่ว่าเงินนี่
สิบล้าน
เด็ดขาดเลยสิบล้าน
แม่น
อ๋อ
อันนี้อันนี้บ่ได้เว้ากระดองน้องน้อยเพิ่นใดพี่น้องเนาะแต่ว่าเว้า เว้าแบบว่าฮีตบ้านเพิ่น
อ่าตามฮีตบ้าน
เลย
เออมีหมูมีหยังบ่
มีหมูตัวหนึ่งแล้วก็งัวตัวหนึ่ง
เออ อ๋อ
ก็
อืม
เนาะประมาณนี้แหละ
แต่ก็แสนบาทคุมื้อนี้นั่นมันมาตีใส่กับเงินกีบเฮาก็มันก็สิแม่นพ่อแม่เพิ่นแล้วมื้อนี้มันก็ห้าหกสิบล้านน่ะได้ค่าดอง
อ่ะตามตาม
เลย
เออมันก็สิประมาณนั้นแล้ว แต่ว่ามันมานักน้ำคำนี่คำนี่ก็ ป๊าดโทบาทหนึ่งสี่สิบกว่าล้าน
เจ็บจนจุกเลย
เจอสองบาทแปดสิบกว่าล้าน
ขาอ่อนพร้อมกับบาทเนาะ
นี่บ่
อืม
ผู้ใดได้ลูกชาวได้ห้วย
เออ
โอ้ยลูกสาวแม่อันเดียวนี่
แต่ใครในอยู่บัดน้องแล้วบ่เนาะอ่าคันว่าบ้านเองก็สิบล้านพี่น้องคือว่า
อ่า
คำคำบ้านอื่นน่ะอิงตามทางสิเว้าเว้าได้เว้าเอานะ
ว่าแล้วก็แล้วแต่ผู้บ่าวผู้สาวเอากันเนาะ
แม่นเว้าได้เว้าเอาเนาะอีหยัง
อ่า อ่าแต่ว่าเออผู้บ่าวผู้สาวล้มกันแล้วโอเค
เออ
เอาซำนี้เอาได้ก็แม่นจวด
ได้
เอ
เลย
อ่าคะแนนหวยต่ำคะแนนหวยต่ำกว่าบ้านเนาะ
า
เลย
อ่า
เอา
คันสูงกว่าบ้านน่ะเป็นการดี
<laughs> แม่น
แล้วก็บัดนี้เว้าเรื่องเมื่อนำผัวอีกได้พี่น้องเนาะเมื่อผัวให้กี่แพงแน่เนาะ
แพงดอกโลทางควายเนี่ยทางคำเนี่ย
แม่นแพง
มามีมีควย
มีควายอีก
มีถ้าเฮาเมื่อฮอดผัวน่ะ
ปัดโท
แต่ว่าเขาขับประตูอันเพื่อนคือเพิ่นว่ากี้กันเนาะ
เขาครับประตูเล่าไว้เนาะ
อืมบ่แห้งแล้ว
หายเลย
บ่มีดอกอันเขาขับประตูเล่าเดี๋ยวนี้ อืม หาทางยากเลย บ่เวีย มีฉันไปเรื่องการยางไปเอาแนวมาให้น้องเพิ่น อยู่รถ
บ่ถือกันแล้วนะ
จุเอาหางมาเดินนั่นได้กกมันนั่นได้กกมัน
เอาเอายังนี่
นี่บ่
อันนี้ข่อยก็ชื่อแต่ขนม
เออเอออย่าคมลงแม่ตัวนั้นค่ะจีเอาเพียง
ขนม
เออ
ไผ่
กรอบนะ
เอาเออ
เดี๋ยวรักสามห่อ
โอ้บ่เป็น
บ่
โอเคโอเคเดี๋ยวจะไปเอาเย็นๆมาให้เพิ่นเพาะเนาะ
เออ
เป็นนั่นแหละ
เย็นเย็น
อืม นี่ก็บ่แม่นบ่แสนมาฮอดใส่ได้ของมื้อนี้เนาะ
เนาะ เบิ่งเบิ่งเถอะเพิ่นกั้นใจอย่างเดียวขึ้นหัวกันไดแล้วนี่
นี่ มีแต่ตายนี่นี่นี่
อืม
นี่นอกก็เป็นช่องดุ
ขึ้นไปหาน้องอื้ออยู่พี่น้อง
โอ้ยนี่นั่นแหละลูก
โอ้ย
นั่นแหละแม่ก็หาลูกเคยผิด
บ่ลูกเคยก็
อะไร
ให้แต่พ่อเพิ่นแลเฮ็ดก่อนอย่าลูกเคยตก
โอ้ยเท้าพอหากไปเพื่อเท้าพอ จะไปอยู่ชักมือเลย วานไปดงบักโก
อืม
เท้าพอปะ
มื้อนี้ก็ไปไปอันไปบอกจันมาดนี่
ไปบอกยันนานอีกบอกไปได้เช้า
อ่ะ อ่ะ
มึงเมื่อกับทัน
ทัน
ว่าแหละเนาะโอ้ยยามเวียกยามนี่
เลย
นอนนอนเถียงน้อยสิก็บ่บ่ได้เลขดีเลขเด็ดหยังเนาะเอ้ยบ่ได้เฮือนใหม่ไว้
บ่ได้
บ่เคยชื่อจักเทื่อ
เออฝันหยังจริงๆ
ฝันแต่ว่าบ่จื่อ
อ่ะ คือเก่าเด้ฝันว่าบ่จื้อเนาะแม่
แต่บ่เคยซื้อเลขจักเทื่อ
อ่าเนาะแต่ก็ยังดีเด้คือว่ามีข่าวดีเรื่องของน้ำของในเข้ามาเลยเนาะต่อไปก็บ่แน่แล้วอ่าเสาเฮือนมาสิยักเนาะเอออ่าสิเฮ็ดบ่ได้ซั่น
โดย ทางพูนทิศของหมู
เออ แต่นี่บัดยันว่าต่อไปเนาะมัน
โดย
เดินนู่นนี่นั่นพี่น้องเอ้ย
เดินแม่ห้องลูกเอ้ย
อืม อ่าเพราะว่ามันแล่นเข้าแต่ปลาเราหลายก็บ่ไหวเนาะมันว่าเป็นเบิดนี่ครับ
โดย
เออ บาไม่วิกนี่ห่วยแน่บ่คือหกเด้แต่มันนั่งอยู่ร่องมันได้โจ้
อันนี้ยังมันยังจำดินด้วย
เออ
โอ้ยฉันเดี๋ยวลูกเคยเก่าเด้อแม่เด้อ
บ่มีผู้เอาอยากได้อยู่
อยากได้อยู่บ่
ได้อยู่
โดยยันวาสนาบ่ชมเพิ่น
แต่ว่า
เออหอยเจ้าเจ้าไผคือไว้ยันวัฒนาผู้ชมเพิ่น
อ้าวมัน
นี่ผู้นั่งอยู่เงาขามเด้
โอ้ผู้อยู่เงาคามบ่
อ่า
เอาเอาจริงเอาจังเบิ่งดู
หยอก บ่หยอกเพิ่นเพิ่นมีผู้สาวแล
เอ้อเจ้าก็มีผู้บ่าวแล้วแม่นติ
ว
ฮะ
<laughs>
แม่นบ่
อย่าได้ทั่วโลกได้ทั่ว
โซ
<laughs> อ่ะเนาะ
ขอบใจเด้อ
เออ
ครับมีเย็นๆแต่ก็บ่เย็น
เออเย็นเย็นเย็น
โดย
มันมันร้อนเลยมันโดนเลย
ไอ้เหรอเออ
ลองชิมเบิ่งก็เด้อ
เออมันมันมันบ่มีผู้ญาติเลยเนาะ
เนาะ
มันลึกได้เนาะหมอ
น้ำหนักแล้วนี่ขึ้นมาเมื่อได้น้องน้อย
ลึกว่ากิน
ประมาณ
ได้ได้เท่าน้ำหนักเดี๋ยวนี้
บ่แต่ก่อนแต่พวกอ้ายยังบ่มาหั่น
บ่
สี่สิบ สามสิบสี่สิบห้า
เออเดี๋ยวนี้มีแล้วอันสี่สิบแปด
กว่าเด้อ้าย
กลัวบ่
อืม
กิน
เดี๋ยวมื้อไหน
แต่ก่อน
เพอวางอย่าง
เดือนชิงมาพร้อมเนาะว่าตาเนาะมาหา
ประมาณห้าสิบ
หาก็อยากกินเผลอแล้วก็กินข้าวจนแบบช่องเทื่อแล้วก็มากินนมหั่นเด้
ติ๊กอันชื่อเขา อ่ะลุงบัดเดียวชองกล้องแม่ว่าตาเพิ่นชองเด้
สิกินหลายเลยเนาะ ไอ้แม่ผู้มีได้กินเนาะ
อาได้แม่กันนี่เด้
เออ
ผสมโออิชิ
ว่าแล้วพี่น้องเนาะมันบ่มีผู้ญาติเด้บ่มีผู้ญาติกิน
ปกติแล้วแหละ
บ่มีเด็กน้อยบ่มีน้องบ่มีนุ่งเนาะ
บ่เลยบ่มีน้อง
เด้อ
สบายเฉพาะถ้าแม่เพิ่นยังเว้าหยอกผู้นั้นผู้นี้ดอกพี่น้องเพิ่นก็พอได้หยอกแต่สองคนนั่นแหละเพราะว่าบ่ทันมีเมียพี่น้องเนาะ
เลย
อ่า ผู้ใดมีลูกมีเมียแล้วก็
ชิมเบิดชองอีก
อ่า
ผสมเลยผสม
อ่า
เออบ่เสียใจแล้วข่อยคันซื้อมาสิเนาะกินเบิดชองที่ได้
เออ
กินได้ไหมขนมบ่ต้านะจ๊ะ
เนาะ เสียใจเนาะ
อืมเอาแน่ๆเลยติ
ตาข้างเด้อ
ว่าแล้วเคย น้องเฮ็ดไปแล้วบาด
เออ
แต่แม่เอ้ย เชือกนั้นเจ้าบ่ได้เฮ็ดหยังดอกบัดสิได้มัดลูกชาวไว้นะบาดนี้
บ่แต่คนมากินหลาย
เพิ่นมักอยู่มักกิน
นมสอง สองปองพี่น้องเนาะชื่นเบิดคนเดียวป๊าด
นี่นะนี่นะหลักฐานนี่นี่นะ
อะ
ดูดว่าเดี๋ยวมันสองปองอีกได้
อันนี้เฮ็ดเฮือนครัวบ่ในความคิดตะกี้
บ่
แม่เฮ็ดเก็บไว้อ้าย
บ่อนอ้ายนอน
เออบัดยามเราขึ้นมายามดำนานะ
นอน
โดย
เออ
เออ เป็นไปแล้ว
โออิชิ
แม่ เออ
ต้อง
เขย่า
<laughs>
เพราะทำให้เพิ่นพี่ได้สิเมาเออผสมไปทำให้กินเด้
จะขึ้นมาเดียวเบิดเลยยัก
อิหยังก็
พุ่มอยู่แตกเว้ย เนาะ เออ
มือมือหน้าแกงก็ไม่เลย เนาะชื่อนั้นมาได้แบบ แบบหลายๆคนเลย
เก่งเป็นอยู่ว่าน้องน้อย
เป็น
บ่เข้มตี
ตำ
บ่รู้คือกัน
แกงหน่อไม้
กันได้เนี่ยกันไว้ได้นี่นะต้องว่ารัดไว้ก่อน
ใส่กระดูกหมูป๊า
ก็เม็ดเข็มเนาะบื้อ
ดเนาะ คักก็ได้นี่หลายคนปื๊ด
เอามือหน้าก่อน
จับอ่า
ได้ขนม
น้องผัดไทยน้องตัวบี้มาแบบนั่งใส่กันเนาะว่าโธ่
โอ้ยครับปัญญังละ
โอ้ยเลิศ ต้องใส่ มีก็ต้องใส่
เออมีเออ
เออ
เออใช่
ใส่ไว้ทุกอย่าง
ใช่ทุกอย่าง
โอ้
บุญก้องเข่าในบ้านวิทย์เลยไหม
ยัง
ยัง
อืมมือได้นะ
มื้อวันที่ยี่สิบเอ็ด
เดี๋ยวเอ็ด
บ่ได้ชาวเอสนี่มันผาป่ามาแต่เวียงบ่
เออ
จักเลย
น่ะแหมช่องคำ
น้ำบ้านน้ำน้ำบ้านมือมือเช้าเอ็นกันน้ำบ้านของไง ออกไม้สามคำเนาะ
อันนี้มันผาป่าสิมาแต่พุ่นแต่เวียงจันทน์
บ่แม่นมื้อบุญกองข้าว
บ่
เอาบาด
บ่ได้มันสิชนเดี่ยวได้จ้ะ
โอ้คนไปเลื่อน
เออ
ก็เลยเลื่อนเดือน
อ่าบัตรน้ำบ้านบัตรน้ำบ้านมาต้ารีบัตรมือหาคำพี่น้องเนาะ
เออแต่ก้าวก็แบบนั้นได้เลยบ้านในแบบผาป่าก็สิมาขะเหมาะเดียวแล้วให้วิทย์ผาป่าซะก่อนจ้ะ
อื ม อืมอืมอืมก็เลยเลยเลื่อนก่อนเนาะ
เลื่อนเลื่อนซะก่อน
อ่ามัน วิทย์บุญของเข้าเลยพุ่นแล้วบาทนี่พี่น้องบุญบังไพ่พุ่นแล้วบาท
โดย โดย
อ่ามันบุญใหญ่นวัดที่นะอ่างานใหญ่นี่ มันมันก็ยังอีกหลายเดือนอยู่ อ่าเนาะไปจ้าพี่น้องเอ้ยเวลานาทีก็ยาวเลย
ไปเดินทาง เบิ่งพุ่มน้องน้อยสิแตกเลย
ยังกินเบิดเลยบ่ บ่
เออยอมยอมรับว่าผู้มากินนี่
โอ้โห เนาะ พักเลยถึงแม่บังคับตามชาติเลยเหลือมุกเหลือใจ
ชื่อเอาชื่อเอา
ทื่นเอาทื่นเอาเนาะ ไปจ้าเนาะยันลุงหนวดเราก็เผาขึ้นไปเหนือแน่พี่น้องเนาะน้อง
มาเลยบ่ตะ
ฮะ
สรุปมาเลยเลย
มาบ่
แม่น
มาแต่เหนือบ่ลุงน่ะ เออ อ่าอ่าอ่าไปเดี๋ยวเนาะน้องปัดชัยแน่ ลุงหนวดแน่ อย่างน้อยผู้นั้นผู้นี้มาอีกแน่
ไปแต่เนาะ เดินทางปะได้บัดที่นี่เนาะมื้อหน้า
อ่า
โดย
มื้อในมาเยี่ยมมายามไหม ฮะ โอ้ยันน้องน้อยเราอันเขินย่ำอยู่ย่ำกินนี่แหละท่วงเอาท่วงเอาเนาะน้องน้อยเนาะ
อ่า ขนาดคืนได้ดิบ่
โดย
ขนาดเขินนี่นี่
เราเขินนั่นนี่แหละถ้าบ่เขินจักสิกินเบิดบ่จัก
เออ ทื่นเอาทื่นเอาเนาะ
ไปโอเคเถอะเนาะจังใดก็พุ่นแหละอ่ามีข่าวดีไวๆพี่น้องเนาะที่แน่ๆนี่ก็ห่วย
โดย
อ่าจะได้เฮือนพู้นแหล้วเราว่าบ่ตาบ่เอายาดอกหน่อยอยู่ที่บ่บ่ได้เด้เราว่า
<chuckles>
อ่าอยากได้อยู่ล่ะว่ายันบัดยามมีงานล่ะว่าเนาะอืมแน่ยันว่าถ้าได้บัดมีครอบมีครัวผู้ก็หาเองแล้วอะเนาะอ่าผู้อื่นเพิ่นก็บ่ปานใดพี่น้องเนาะเป้าหมายเพิ่นน้องผัดไชเด้เพิ่นเว้าเองเพิ่นได้นี่
เออ
<laughs>
อ่า
บ่หยอก
อันนั้นนั่นนะ
เออ
อ่า เอฟ ซี เพิ่นเข้าใจดอกเนาะอ่าผู้บ่เข้าใจก็อ่า
เลย
ต้องเข้าใจเนาะบ่เข้าใจก็ต้องเข้าใจเด้
ให้ไป เออ จะไปชวนน้องไปขุดเขียดหางอขึ้นงอขึ้นเด้มันแดดดี
<laughs>
บ่ไปแท้ๆขุดเขียดกันเนาะ
เลย
บ่ติไปได้อให้เดชเด้อ
อืม เอาโอเคเอาสบายดีจ้ะเนาะโดยโดย
เลยสบายดี เลย
สบายดี
โดย
อ่าเพิ่นมาแต่พลานเพิ่นว่าเนาะโอ้ยเว้าหยอกเพิ่นว่ามีอะไรหนีบ่วะเออเพิ่นว่าโอ้ย <laughs> เว้าหยอกกันดอกพี่น้องเอ้ยเอาโอเคซั่นพี่น้องเนาะจังใดก็พุ่นแหละพี่น้องไปติดตามชมคลิปต่อไปไปเฮือนน้องอึ่งเพิ่นก่อนบัดเนาะบ่แสนว่าขึ้นมาใกล้สิฮอดแล้วว่าซั่นไปซะพี่น้องเนาะสบายดีเด้อพี่น้องเด้อบ๊ายบาย